สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ในวิชา คณิตศาสตร์อ่าวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะขึ้นเรื่อง อ่า การสร้างโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองค่ะอ่าเรามาดูกันนะคะว่าการสร้างโจทย์ปัญหาการหารเป็นอย่างไร อ่าเรามาดูนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะ ข้อนี้นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ มันก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ ที่อยู่ในโจทย์ปัญหานะคะ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนที่โจทย์บอก และส่วนที่สองก็คือส่วนที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ ลองให้นักเรียนลองสังเกตภาพดูนะคะว่า ภาพเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง โจทย์บอกอะไรเราบ้างนะคะ อ่ะจากภาพนะคะก็จะมีเหมือนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมคะ พร้อมกับดอกบัว ในโจทย์ในภาพนี้เนี่ยมีเขามีข้อความมาให้เรา เขาบอกว่ามีดอกบัว ยี่สิบเอ็ด ดอกจะจัด กำละสามดอกนะคะอ่าอันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะ นักเรียนสามารถเอาส่วนตรงนี้นะคะ ไปแต่งในโจทย์ปัญหาได้เลย จากภาพนี้เราจะแต่งเป็นโจทย์ปัญหาการหารได้ว่าอย่างไรบ้าง อ่า จะแต่งได้ว่าแม่มีดอกบัว ยี่สิบเอ็ด ดอกนะคะ จะจัดเป็นกำ กำละสามดอก จะจัดได้กี่กำ อันนี้คือโจทย์นะคะที่เราสร้างขึ้นมานะคะอ่าเราก็ดูจากรูปภาพนะคะอ่ะคนนี้น่าจะเป็นคุณแม่แน่ๆเลยอ่ะเป็นคุณเป็นคุณแม่เป็นคุณพี่ ได้หมดเลยนะคะ เราก็เอามานะคะ แต่งเป็นโจทย์ปัญหาได้นะคะอ่า ส่วนเรามาดูส่วนที่โจทย์ถามนะคะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามโจทย์ถามนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือจะจัดได้กี่กรรมนะคะอ่ามันจะอยู่ท้ายของประโยคนี้นั่นเองนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามนะคะ เราจะต้องหาคำตอบ ส่วนโจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์บอกว่าแม่มีดอกบัว ยี่สิบเอ็ด ดอก จะจัดเป็นกำ กำละสามดอก นะคะ อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกมานะคะอ่าพอเวลาเราแต่งเป็นเป็นโจทย์ที่สมบูรณ์แล้วนะคะ จะเหมือนกับอันบนนี้นะคะ ก็คือ แม่มีดอกบัว ยี่สิบเอ็ด ดอก จะจัดเป็นกำ กำละสามดอก จะจัดได้กี่กำนะคะ นี่คือโจทย์ปัญหา อ่าเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่า ตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ โอ้ ในรูปภาพบอกอะไรเราบ้าง อ่า เขาบอกพวกเรามีเจ็ดคน มีโดนัทยี่สิบแปดชิ้นนะคะ อ่า โจทย์บอกมาว่ามีเนี่ย เด็กเนี่ยมีเจ็ดคนนะ มีโดนัทในกล่องอยู่ทั้งหมดยี่สิบแปดชิ้นนะคะ อ่า เราจะแต่งเป็นโจทย์ปัญหาการหารได้ว่าไง ได้ว่าอย่างไรคะ จากรูปภาพนี้ นักเรียนลองแต่งดูสิคะ อ่า คิดออกไหม ว่าจะแต่งเป็นอะไรได้นะคะ แต่งเป็นอะไรได้บ้าง อ่า เรามาดูกันนะคะ เราจะแต่งว่า อ่า เด็กเจ็ดคนต้องการแบ่งโดนัทยี่สิบแปดชิ้น ให้ทุกคนคนละเท่าๆกัน เด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้น เห็นไหมคะ อ่า เราก็จะแต่งจากสิ่งที่รูปภาพบอกเรานะคะ อ่า เห็นไหมคะ เด็กเจ็ดคนต้องการแบ่งโดนัทยี่สิบแปดชิ้นให้ทุกคน คนละเท่าๆกันนะคะ โจทย์การหารนะคะ จะต้องแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ แบ่งทุกคนเท่าๆกันนะคะ นี่คือโจทย์การหารนะ อ่า ส่วนที่โจทย์ถามก็คือเด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นนะคะ นี่คือส่วนที่โจทย์ถามนะคะ อ่า เขาบอกว่าให้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การหารก็จะเขียนได้ว่า ยี่สิบแปด หาร เจ็ด เท่ากับกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ในประโยคสัญลักษณ์ต้องมีเท่ากับกรอบสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ อ่า คุณครูมีตัวอย่างต่อไป นักเรียนลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ดูในรูปภาพนี้แตกต่างจากภาพอื่นใช่ไหมคะ มันไม่มีข้อความอะไรบอกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตจากภาพเองนะคะ นักเรียนต้องสังเกตจากภาพเองแสดงอันนี้คือลูกอะไรกลมๆ มันต้องเป็นลูกชิ้นใช่ไหมคะ เสียบไม้อยู่นะคะ อ่า เรามาดูซิว่าลูกชิ้นที่เสียบไม้สำเร็จแล้วเนี่ย อยู่ทางด้านขวามือเนี่ยนะคะ มันมีกี่ลูกนะคะ นักเรียนจะต้องนับนะคะ มีกี่ลูก อ่ะ นักเรียนมาดูนะคะ ในไม้ มีทั้งหมดกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งไม้มีห้าลูกนะคะ อ่ะ มีห้าลูกแล้วทำยังไงต่อ นักเรียนก็ไปนับที่ไม้ค่ะ ไม้มีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และในมือนี้อีกอันหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นเก้าใช่ไหม เก้าไม้ใช่ไหมคะ เก้าไม้ นักเรียนใช้การคูณค่ะ ห้าลูก เก้าไม้ เก้าห้า ได้เท่าไหร่คะ เก้าห้า ได้เท่าไหร่ เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า แล้วมันมีเศษอยู่ในจานนี้อีก สาม เป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบแปด อ่า แสดงว่าลูกชิ้นมีทั้งหมด สี่สิบแปด เขาเสียบใส่ไม้นะคะ ไม้ละห้าลูก อ่า พอจะสร้างโจทย์ปัญหาได้ไหมคะ ลูกชิ้นมีทั้งหมด สี่สิบแปด ลูก เสียบใส่ไม้นะคะ อ่ะ มาดู มีลูกชิ้น สี่สิบแปด ลูก เสียบลูกชิ้นขายไม้ละ ห้า ลูก อ่า ไหนที่เราได้มาที่เรานั่งนับลูกชิ้นใช่ไหมคะ อ่า ก็จะได้มีลูกชิ้น สี่สิบแปด ลูก เสียบลูกชิ้น ขายไม้ละ ห้า ลูก เราจะแต่งเป็นโจทย์ปัญหาการหารได้ว่าไงบ้างคะ อ่า เราจะแต่งจากภาพได้ไงบ้างคะ นึกออกไหม เออ ใครขายเนาะ ใครขาย คนขายก็จะต้องเป็นใคร เป็นแม่ค้าใช่ไหมคะ เราสามารถเอาแม่ค้าขึ้นมาได้ อ่า เราก็จะแต่งว่า แม่ค้ามีลูกชิ้น สี่สิบแปด ลูก เสียบลูกชิ้นขาย ไม้ละ ห้า ลูก แม่ค้าจะได้ลูกชิ้นกี่ไม้นะคะ อ่า มาดูที่โจทย์นะคะ ส่วนที่โจทย์ถามก็คือ แม่ค้าจะได้ลูกชิ้นกี่ไม้ โจทย์บอกว่าแม่ค้ามีลูกชิ้น สี่สิบแปด ลูก เสียบลูกชิ้นขายไม้ละ ห้า ลูกนะคะ นี่คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะ กับส่วนที่โจทย์ถามไว้นะคะ ในโจทย์ปัญหาการหารนี้นะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่สิบแปด หาร ห้า เท่ากับกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า นี่คือการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ นักเรียนพอเข้าใจบ้างไหมคะ นักเรียนพอที่จะแต่งเองได้ไหม อ่า คุณครูมีตัวอย่างให้ดูสาม สามอัน นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดู อ่า เรามาสรุปนะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ มันจะต้องมีสองส่วน ก็คือส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย โจทย์ปัญหาที่เราสร้างเนี่ย จะต้องมีความเป็นไปได้นะคะ ไม่ ไม่ เอ่อ ไม่เป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้มีใช้ในชีวิตประจำวันเราสามารถเป็นไปได้ แม่ค้าขายลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในชีวิตประจำวันเรา แม่ซื้อของ แม่แบ่งให้ลูก พี่แบ่งให้น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูเนี่ยก็จะมี แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ ดูภาพนะคะ ให้นักเรียนดูภาพ แล้วนักเรียนไปสร้างโจทย์ปัญหาลงในสมุดนะคะ ลงในสมุดได้เลย ไม่ต้องวาดรูปนะคะ นักเรียนตอบ ข้อที่หนึ่งนักเรียนเขียนตอบได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนดูรูปภาพจากในนี้นะคะ ดูข้อความ ดูรายละเอียดที่โจทย์บอกจากในนี้นะคะ แล้วนักเรียนไปเขียนลงในสมุดนะคะอ่ะคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างคำตอบก็จะเป็นโจทย์ที่นักเรียนแต่ง บรรทัดแรกข้อที่หนึ่งนักเรียนก็เขียนเลยข้อที่หนึ่งโจทย์ที่นักเรียนแต่งจากรูปภาพนี้นักเรียนจะแต่งได้ว่าอะไร นักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะ เสร็จแล้วบรรทัดที่สองนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ ในโจทย์ที่นักเรียนแต่งเนี่ยเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไร เสร็จแล้วนักเรียนหาคำตอบนะคะ หาคำตอบไปตอบ เขียนตอบบตอบนะคะ ตอบที่ด้านล่างเขียนเป็นคำตอบได้เลยนะคะ ใส่เป็นคำตอบนะคะอ่าอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ จะเขียนแบบนี้แบบตัวอย่างนี้นะคะ ทุกข้อเลยนะคะ คุณครูเขียนให้ดูนะ คุณครูขึ้นให้ดูนะคะ นักเรียนก็ดูจากจากอันนี้นะคะอ่าข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองอ่าข้อที่สองนะคะ เหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ ดูรูปภาพก็มีเงินสามสิบห้าบาท ฟองละห้าบาท แสดงว่าเขาต้องไปทำอะไรเนี่ย มีเงินแล้วก็มีไข่นะคะ นักเรียนก็สามารถแต่งได้นะคะ จะใส่ชื่อคน ชื่อเพื่อนเราก็ได้นะคะ เป็นบุคคลที่อยู่ในภาพนะคะอ่าแต่ต้องอยู่ในความเป็นไปได้นะคะอ่านะคะ นี่คือข้อที่สองนะคะ นักเรียนก็ตอบแบบข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะอ่าต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะอ่านี่คือข้อที่สามนะคะอ่าเขาบอกว่ามีนักเรียนทั้งหมดสามสิบคน จัดเป็นกลุ่มกลุ่มละหกคนนะคะโอ้ข้อนี้ง่ายเลยนะคะนะข้อนี้ง่ายเลยนักเรียนสามารถเอาไปใส่ได้เลย จะเป็นห้องเราปสองทับสี่ก็ได้นะคะอ่านะคะนักเรียนก็ไปสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้เลยนะคะ อันนี้คือข้อที่สามนะอ่าแล้วข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่อ่าข้อที่สี่นะคะ จัดมังคุดใส่จานจานละสี่ผลอ่ามีมังคุดทั้งหมดยี่สิบแปดเขานับให้แล้วเรียบร้อยเลยโอ้ยง่ายมากเลยนะคะอ่านะคะ มันจะมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะนะคะ คุณครูจะให้เรียนสร้างโจทย์ปัญหาทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ลงในสมุดนะคะอ่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไงนะคะ ย้อนกลับไปดูนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะ ให้เข้าใจนะคะอ่า นะคะ แล้วส่งการบ้านมาให้คุณครูตรวจได้เลยนะคะอ่าแล้วพบกันใหม่นะคะ ใน บทต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ